สวัสดีครับทุกท่าน พบกันกับ episode ที่ 65 ครับ มาดูข่าว BAY แบงก์กรุงศรีซื้อกิจการ CNS ครับ กับมั่งคั่งอย่างยั่งยืน YouTube Channel แล้วก็ Facebook นะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน ชอบกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ episode ที่ 65 นะครับ 30 มิถุนายน 2565 มาดูข่าว BAY ซื้อกิจการ CNS กัน หมายเหตุนะครับ วิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น ผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลเองนะครับผม ครับ วันนี้ 30 มิถุนายนนะครับ มันมีข่าวนะครับจากธนาคารกรุงศรีนะครับ แบงก์กรุงศรีก็คือ เรียนกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้มีมติข้อตกลงในการซื้อกิจการนะครับนะซื้อหุ้นในอัตราร้อยละ 99.1 นะครับของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดมหาชน หรือเรียกว่าตัวย่อว่า CNS นะครับจากโนมูระเอเชียอินเวสเมนต์สิงคโปร์นะครับ NAIS นะครับโนมูระเอเชียอินเวสเมนต์สิงคโปร์แล้วก็ซื้อจาก NAIS เนี่ย 99.1 นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอีก 0.9% เนี่ยก็จะซื้อจากผู้ถือหุ้นรายย่อยของ CNS นะครับ รวมกันแล้วคือจะเป็น 100% ของหุ้นทั้งหมดนะครับผม ซึ่งเขาว่าโดยรวมเนี่ยมูลค่าการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 155.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ 155.3 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยก็คือ 5,501 ล้านบาทนะครับ 5,501 ล้านบาทเนาะอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 35.416 บาทนะครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับเขาบอกว่าการเข้าลงทุนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีขนาดหรือลักษณะที่ต้องขออนุมัติจากประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ธนาคารจึงต้องนำเสนอเรื่องต่อที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารนะครับเพื่อบรรจุเป็นวาระการประชุมเสนอต่อที่ประชุมต้องขออนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับต่อไปนะครับเป็นรายการที่ต้องขออนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ก็ต้องและก็คือข้อแรกต้องได้รับการเห็นชอบจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับเรื่องที่2คือต้องได้รับความเห็นชอบจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือหน่วยงานกำกับดูแลอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็ลงชื่อนะครับขอแสดงความนับถือนายเซอิจิโร่อาคิตะนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารก็แบงก์กรุงศรีทุกคนทราบเนาะอยู่ในเครือของกลุ่ม MUFG นะครับ Global Financial Group นะครับก็เป็นแบงก์ของชื่อกรุงศรีนะครับแต่เป็นแบงก์ของญี่ปุ่นไปละนะครับ ซึ่งรายการเนี่ยเขามีเรื่องเอกสารแนบเพิ่มเติมนะครับสารสนเทศการเข้าซื้อกิจการโดยการซื้อหุ้นในอัตรา100%นะครับซื้อทั้งหมดเลย ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของ บริษัทหลักทรัพย์โนบุระพัฒนสินจำกัดมหาชนนะครับซึ่งประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ในประเทศไทย เนาะก็อันนี้ที่เรียนมาแล้วนะครับ บริษัทโนบุระเนี่ยถือหุ้น 99.1% โดยโนบุระเอเชียอินเวสเมนต์สิงคโปร์นะครับ NAIS นะครับแล้วก็มีผู้ถือหุ้นรายย่อยๆเนี่ยอีกประมาณ 0.9% นะครับ ซึ่งก็ต้องมีธุรกรรมเกิดขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าธุรกรรมแรกเนี่ยสอง step เนาะ step แรกคือซื้อ 99.1 เนี่ยเปอร์เซ็นต์จาก NAIS นะครับโนบุระเอเชียอินเวสเมนต์สิงคโปร์นะครับผม ถ้าเกิดซื้อสำเร็จเนี่ยก็ต้องซื้ออีก 0.9% จากผู้ถือหุ้นรายย่อยอื่นๆนะครับผม เขาบอกว่าก็คือ คู่สัญญาคู่แรกก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดกับ NAIS นะครับเพื่อซื้อ โนมุระพัฒนาสินไป นะครับผม ก็ ซึ่งเขาบอกว่ามูลค่าการเงินของ CNS เนี่ยซื้อ 5,000 กว่าล้านเนาะเพราะว่าปีหนึ่ง ต้องบอกว่าเมื่อปีธันวาคม 2562 เนี่ย กำไรสุทธิก็อยู่ที่ 129 ล้านบาทนะครับพอ 2563 เนี่ยโนบุระเนี่ยกำไรสุทธิอยู่ที่ 353 ล้านบาท พอเป็น 2564 เนี่ยก็452 ล้านบาทนะครับ452 ล้านบาทแล้วพี่เขาบอกว่าหน้าแรกเนี่ยมูลค่าการซื้อขายทั้งหมดก็คือประมาณ 5,500 ล้านนะครับรวมกันเนาะ 5,450 บวกกับ 51 เนี่ย ก็กลมๆแล้วกันนะครับ 5,500 ล้านนะครับ 5,500 ล้านเนาะแล้วก็ 5,500 ล้านเสร็จเนี่ย 5,500 ล้านเสร็จเนี่ยแล้วก็บริษัทเนี่ยกำไรสุทธิ 452 ล้านนะครับเดี๋ยวนะคิดเป็น PE เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม 5,500 ล้าน หาร 452 ล้านเนี่ยก็ประมาณ 12 เท่านะครับ PE ประมาณ 12 เท่าเนาะนะครับผมเขาบอกว่าซื้อเนี่ย 5,500 ล้านเนี่ยบริษัทกำไรขนาด 452 ล้านบาทเนี่ยเขาบอกว่าผลประโยชน์นะครับที่เบคือธนาคารจะได้รับคือข้อแรกก็คือ สร้างการเติบโตในธุรกิจหลักทรัพย์ของธนาคารนะครับเรื่องแรกคือเขาต้องการสร้างการเติบโตในธุรกิจหลักทรัพย์ของธนาคารนะครับผม เรื่องที่2ก็คือ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันผ่านความสามารถในการให้บริการและผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆคือ CNS เนี่ยเขามีบริการเยอะก็ทาง BAY เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการซื้อกิจการทั้งนี้นะครับส่วนที่3ก็คือสร้างการเติบโตนะครับเพิ่มเติมในธุรกิจตลาดทุนของธนาคารนะครับผม นะครับนี่คือข้อที่ 3 ส่วนข้อที่ 4 ก็คือเสริมสร้างความสามารถในการจัดทำบทวิเคราะห์นะครับเนื่องจาก CNS โนมูระพัฒนสินเนี่ย เขามีเรื่องของทีมวิเคราะห์อยู่นะครับ แหล่งเงินทุนที่ใช้ก็ใช้เงินทุนภายในของธนาคารในการเข้าซื้อกิจการนะครับผม ก็เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ย คณะกรรมการธนาคารพิจารณาแล้วมีความเห็นว่าการทำธุรกรรมดังกล่าวเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อธนาคารและผู้ถือหุ้นนะครับ เนื่องจากธุรกรรมดังกล่าวจะช่วยสร้างการเติบโตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจหลักทรัพย์ของธนาคารในระยะยาว โดยธนาคารจะนำเสนอเรื่องต่อที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารเพื่อบรรจุ เป็น วาระการประชุมเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปนะครับก็คือสรุปก็คือ ซื้อใช้เงิน 5,500 กว่าล้านนะครับก็ บริษัทกำไร 400 กว่าล้านนะ PE ประมาณ 12 เท่านะครับผม ซึ่งหุ้น BAY เนี่ยธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ล่าสุดนะครับก็ปิดที่ 32 บาท 25 สตางค์นะครับ ราคาช่วง 1 ปีเนี่ย range 1 ปีที่ผ่านมาต่ำสุด 27.25 นะครับสูงสุดคือ 39.25 นะครับ ล่าสุดเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหุ้นตรงนี้ก็ตกไป 9.86% นะครับผม อัตราผลตอบแทนเงินปันผล 2.66% นะครับแล้วก็ PE ratio 6.78 เท่า BAY เนี่ย ซื้อ 5,000 กว่าล้านเนี่ยมาดูกำไรนะครับกำไรสุทธิต่อปีจริงๆก็ ปี 2561 ก็กำไร 24,000 ล้านนะครับ 2562 กำไร 32,000 ล้านนะครับ 2563 ก็กำไร 23,000 ล้านนะครับ 2564 ก็ 33,000 ล้านนะครับไตรมาส 1โผล่มาเนี่ย3 เดือนแรกก็กำไร 7,400 กว่าล้านนะครับงั้นซื้อบริษัท 5,000 กว่าล้านเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเนาะไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของ เงินที่จะต้องมีกู้นะครับอาจจะมีกู้บ้างเนี่ยต้องดูกันนะครับผม แต่บริษัทนี้ก็คือ ROA 2.4% นะครับ ROE 11% นะครับอัตรากำไรสุทธิก็ 22% นี่คือหุ้น BAY 10 อันดับผู้ถือหุ้นของหุ้น BAY นะครับก็คือ MUFG Bank นะครับแบงก์ของญี่ปุ่นนะฮะ ถือหุ้นอยู่ 76.88% ก็เขาก็เลยสามารถซื้อโนมูระได้นะครับเพราะว่าแบงก์ญี่ปุ่นเขาก็มีความสัมพันธ์กันดีนะครับผมบริษัทญี่ปุ่น ทำธุรกิจในเมืองไทย ซึ่ง BAY จริงๆต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ธนาคารที่จ่ายปันผลต่อเนื่องนะครับ 2560 เนี่ยรวมกันก็ 0.85 บาทต่อหุ้นนะครับ 2561 ก็ 0.85 นะครับ 2562 ก็ 0.85 พอ 2563 เนี่ยจ่ายไปแค่ 0.45 นะครับ 2564 ก็จ่ายมา 0.75 2565 เนี่ยใช้ปันผลจากกำไรสะสมเนี่ยก็จ่ายไปละ 0.45 นะครับก็ ปลายปีเดี๋ยวมีอีกงวดหนึ่งก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่นะผมว่าอีกประมาณ 0.45 ถึง 0.5 สตางค์เนี่ยเราต้องมาดูผลกำไรกันนะครับผมนี่คือหุ้น BAY แต่เราบอกว่าส่วนใหญ่ธนาคารญี่ปุ่นเนี่ย บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยจะจ่ายปันผลเยอะนะครับชอบเก็บเงินสดไว้ นักลงทุนนะครับให้วิเคราะห์ก็คือนี่จากเซ็ตเทรดนะครับ ราคาเป้าหมายนะครับสูงสุด 38 บาท เฉลี่ย 36.5 บาท ต่ำสุด 35 บาทนะครับผม ก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ เน้นย้ำวิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลกันเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ กับมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ครับ episode ที่ 65 นะครับ เราได้ดูข่าวกันนะครับ BAY นะครับ ธนาคารกรุงศรีนะครับแต่จริงๆมันของญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ เป็นของ MUFG เนี่ยซื้อกิจการ CNS นะครับโนบุระพัฒนสินนะครับ บริษัท หลักทรัพย์ในประเทศไทยนะครับ จบในคลิปเดียวครับ 30 มิถุนายน 2565 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ โชคดีในการลงทุนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ